ผมและเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเข้ามาศึกษางานของที่นี่ในฐานะของ เด็กฝึกงานก่อนนะ
ฮะ
ฮะ ต้องลงทุนทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็ใช่อะดิฮะผมจะได้เข้าถึงหัวใจสำคัญของการทำฟาร์มไงครับเหมือนอย่างพวกนักแสดงฮอลลีวูดนะฮะที่ เขาก่อนที่เขาจะเล่นเป็นใครเนี่ยนะครับเขาจะต้องเข้าไปลองใช้ชีวิตแบบตัวละครตัวนั้นก่อนนะฮะอันนี้คุณเข้าใจไหมครับคือแบบอินอะให้อินเข้าไปเลย
ถ้าคุณตั้งใจจริงขนาดนั้นแล้วก็ ฉันก็ไม่มีปัญหาค่ะ
นั่นแหละฮะดี <laughs> ดีไหมพวกเรา เฮ้ยโอ้ยแรงมาจากไหนเยอะแยะ
มานี่เลยมานี่เลย
อะไรมาตัวดีอะไรกับนี่ก่อนนี่เรา โอ้ย อะไรโอ้ย
โดน
อะไรไม่โอ้ไม่หยุดดิไอ้นี่ก็
ทำไมล็อกไว้ล็อกไว้
เดี๋ยวฟังกันก่อน ฟังกันก่อนเข้าใจว่าฟังกันก่อน
ไหนแกลองบอกมาสิว่าทำไมพวกเราถึงต้องไปฝึกงานในฟาร์มอะ ไอ้ที่ปลอมตัวอยู่ทุกวันเนี่ยมันยังลำบากไม่พอใช่ไหม
เออ
เฮ้ย พวกแกคิดยาวๆหน่อยดิวะ นี่มันเป็นโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยคลุกวงในกับคนที่นี่ แล้วก็ บางทีนะเว้ยเราอาจจะได้ข้อมูลในเชิงลึกที่มันประโยชน์ของที่ดินตรงนี้มากขึ้นด้วยซ้ำไปอ่ะ
เฮ้ย ไอ้คุณวิทย์ครับ แล้วข้อมูลที่ได้จากคุณมินเจ้าของฟาร์มนี่มันยังลึกไม่พออีกเหรอครับคุณวิทย์
โอ้โหคุณโดมครับ นี่ แกจะให้ฉันเนี่ยเที่ยวแอบถามนั่นถามนี่คุณมินให้เขาสงสัยเหรอ สู้เอาเวลาไปหาเรื่องปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องงานในฟาร์มน่าจะดีกว่านะเพราะว่า นั่นน่ะจะเป็นโอกาสที่ทำให้ฉันใกล้ชิดกับคุณมินง่ายขึ้น ทีนี้เข้าใจกันหรือยัง โอ้
ไม่อยากจะเข้าใจด้วยหรอก เข้าใจแกทีไรเหนื่อยทุกทีอ่ะ
ฮะโอเคโอเค ถ้างั้นเอาอย่างนี้ ฉันรู้นะ ว่าพวกแกสองคนเนี่ย เหนื่อยกับฉันมามากแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นี่เรามาหาอะไรที่ทำกันชิวๆกันบ้างดีกว่า
อะไรวะ
อะไรอะ
ฉันว่า เย็นนี้เนี่ยฉันจะแสดงฝีมือทำกับข้าว ปิ้งบาร์บีคิว แล้วเราก็จะเชิญพวกคุณมินเนี่ยมาทานข้าวกันที่นี่
ทำอะไรที่มันบันเทิงจิตบันเทิงใจก็เป็นนี่ ค่อยยังชั่ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว แล้ว ใครจะเป็นคนช่วยทำกับข้าวที่นี่ล่ะ
อ๋อ ก็พวกแกสองคนไง
อ๋อ รู้อยู่แล้ว
คือว่า เอางี้แล้วกันนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปตลาดแล้วไปซื้อกับข้าวด้วยกัน แต่ว่าตอนนี้นะฉันจะต้องรีบไปบอกคุณมินไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะออกไปไหนนะโอเค
เฮ้ย
อ้าวไอ้วิทย์
วิทย์
คุณมินครับคุณมินคุณมิน
ว่าไงคะนภูล อย่าบอกนะคะว่ามีเรื่องมาอีกแล้ว
เรื่องใหญ่เลยแล้วครับคราวนี้
งั้นไปคุยกันที่อื่นดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ตรงนี้คงไม่มีใครแล้วล่ะค่ะ ตกลงมันเรื่องอะไรคะนภูล
คืออย่างนี้ครับเมื่อกี้ลูกค้าประจำ2 รายโทรมาสั่งยกเลิกซื้อน้ำนมดิบจากเราเขาบอกว่าเขาซื้อที่อื่นถูกกว่าครับ
ถูกกว่า นภูลได้ถามเขาไหมคะว่าถูกกว่าเท่าไหร่
ถูกกว่าชนิดที่เรา ปรับให้เท่าเขาไม่ได้เลยแล้วครับ ผมยังงงกันว่าเขาขายได้ยังไง
ความจริงนมของเราไม่แพงเลยเมื่อเทียบกับคุณภาพ แต่ถ้าเกิดลูกค้าเขาจะเลือกอย่างนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะค่ะ
แล้วเราจะทำไงต่อไปดีล่ะครับ ทุกวันนี้ ค่าใช้จ่ายในฟาร์มมีแต่จะติดลบ ผมว่าเรารีบไปปรึกษาพ่อเลี้ยงดีไหมครับ
อย่าพึ่งค่ะนภูล มินขอลองแก้ปัญหาด้วยตัวเองก่อนดีกว่า ช่วงนี้ที่ฟาร์มมันมีแต่เรื่องนะคะ มินไม่อยากให้พ่อปู่ต้องเครียดเดี๋ยวโรคหัวใจจะกำเริบอีก
แล้วคุณมิน คิดหาทางออกไว้ในใจแล้วเหรอครับ
พรุ่งนี้เช้ามินจะเข้ากรุงเทพ จะลองคุยกับกลุ่มเป้าหมายที่รู้อยู่แล้วว่านมของเราดียังไง แล้วจะลองยื่นข้อเสนอเรื่องราคากับเขาดูใหม่ เขาอาจจะสนใจนมของเราบ้างค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณมาก เรื่องที่บอกไว้ผมจะรีบจัดการให้เร็วที่สุด ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าผมช่วยคุณเป็นการตอบแทนไงครับ
เป็นไง ได้เรื่องไหม
เรียบร้อยครับไม่ต้องเป็นห่วง ลูกค้าสองรายสั่งยกเลิกนมจากฟาร์มหมื่นไร่เรียบร้อยแล้วครับ
ลองตัดเส้นเลือดใหญ่มาสักขนาดนั้นแล้ว ดูสิ ว่ามันจะทู่ซี้ทำธุรกิจต่อไปได้นานสักแค่ไหน
ตกลงว่าโปรแกรมชิลๆของแกวันนี้เป็นอันต้องล้มเลิกไป
ก็สภาวะแบบนี้นี่คุณมินเขาอยากจะมาชิลด้วยไหมล่ะ
ก็เข้าใจได้นะ ฉันก็ไม่คิดว่า ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างคุณมินเนี่ย ต้องมาแบกรับภาระหนักขนาดนี้
ปัญหาแบบนั้นนี่มันแก้ง่ายนิดเดียว
ยังไงอ่ะ
ยังไงอะล่ะ ก็แค่คุณมินยอมร่วมหอลงกับฉัน เขาก็จะมีทั้งฟาร์มมีทั้งเงิน เพียงแต่ว่า เขาอาจจะต้องยอมเจียดที่ดินในฟาร์มเล็กๆน้อยๆให้รีสอร์ทของพ่อฉันบ้างเท่านั้นเอง
ผู้หญิงรักศักดิ์ศรีอย่างคุณมินน่ะไม่มีทางยอมแกง่ายๆหรอก
ใช่
ก่อนที่จะได้ไปงานแต่งของแกกับคุณมินนะมีหวังฉันได้ไปงานศพแกก่อนแน่นอนเลย
โอ้โหทำไมจูดี้ทำไมปากเสียอย่างนี้ล่ะฮะ
เอ้า ก็ไม่จริงหรือไง แกลองคิดดูนะถ้าคุณมินเขารู้ว่าตัวจริงแกเป็นใครแล้วแกมาทำอะไรที่นี่นะโหคุณมินฆ่ากันแน่เลย
โอ้โหฆ่าพวกเราด้วยเหอะ
ตายกันหมดเลย
ก็รู้เพราะรู้แบบนี้นี่ไงฉันถึงต้องทำทุกวิถีทางให้คุณมินเขารักแล้วก็ประทับใจในตัวฉัน เพราะว่ามันจะเป็นหนทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ฉันรอดชีวิตจากกรณีนี้ไงฮะ
เฮ้ย เราไม่ทราบว่าไอ้กรณีที่เป็นปัญหาตอนนี้เนี่ยคุณวิทย์จะแก้ไงต่อไปครับ
ฉันก็จะ ใช้วิกฤตของฟาร์ม เป็นโอกาสในการมัดใจคุณมินให้อยู่หมัดไง
ยังไงวะ
อะไรกันนะลูก ปุบปับก็จะเข้ากรุงเทพกระทันหัน รีบอะไรนักหนาลูก
คือ เผอิญว่าวุ้นเขามีธุระด่วนจริงๆนะคะพ่อปู่มินก็เลยต้องรีบไปช่วยเขานะคะ
ยายวุ้นเรียกหลานปู่ไปเป็นนางแบบอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ถ้าเกิดมินติดใจจะเป็นนางแบบจริงๆแล้วก็ทิ้งฟาร์มปู่ไปเนี่ย แล้วปู่ทำไงอะ
โธ่ พ่อปู่ พ่อปู่ก็รู้นี่คะว่ามันไม่มีทางเป็นแบบนั้นไปได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ มินก็จะอยู่ดูแลฟาร์มแห่งนี้ไปจนตายเลยค่ะ
ถ้าพี่มินมีแฟนแล้วแฟนบอกให้ทิ้งที่นี่แล้วไปอยู่กับเขาล่ะ
ถ้าเขารักพี่จริง เขาก็ต้องรักฟาร์มแห่งนี้ แล้วก็ต้องรักวัวของพี่ด้วย
ลองมีเงื่อนไขแบบนี้สิพ่อปู่คงได้หลานเขยเป็นคนงานในฟาร์มแล้วเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อไม่นะ มันจะต้องมีหนุ่มหล่อชาติตระกูลดีมีวิสัยทัศน์ขี่วัวขาวเข้ามาเกยหลานปู่บ้างแล้ว อยากจะได้ไม้งามเนี่ยมันต้องหากันกลางป่าเว้ย
ไม่ต้องมาหาหรอกค่ะคือมินก็สบายตัวสบายใจดีอยู่แล้วค่ะพ่อปู่ นี่ ว่าแต่เธอเถอะนะ ที่พี่สั่งให้ทำเนี่ยจำได้หรือเปล่า
แล้วทำไมจะจำไม่ได้ล่ะคะเขายังไม่แก่เหมือนพ่อปู่นี่
อ้าวเฮ้ยไอ้นี่
หนูขอโทษไม่ได้ตั้งใจค่ะ เขารู้แล้วนะว่าวันนี้ต้องพาพี่วิทย์กับเพื่อนๆไปฝึกงาน ไม่ต้องห่วงนะคะ เขาต้องดูแลพี่วิทย์อย่างดีอยู่แล้ว
ที่ห่วงเนี่ย คือห่วงว่าเธอจะดูแลดีเกินไปต่างหากล่ะ
ขับรถเนี่ยระวังระวังนะลูกนะ ขากลับถ้าเพลียเนี่ยแวะพักในปั๊มเลยนะอย่าฝืนนะเข้าใจไหม
ค่ะพ่อปู่งั้นมินไปนะคะ
อืม
เอ้าพี่วิทย์
อืม
ทำไมตื่นแต่เช้าล่ะคะ
อ๋อคือพอดีว่า ผมได้ยินคนงานในไร่เขาคุยกันนะครับว่าคุณมินจะเข้ากรุงเทพอะครับผมว่าผมจะขอติดรถเข้าไปด้วยสักหน่อยพอดีมีธุระด่วนนะฮะ
แล้วรถคุณล่ะคะ
รถนี่ผมทิ้งไว้ให้เพื่อนๆนะฮะเผื่อมีอะไรฉุกเฉินนะฮะก็ไหนๆคุณมินจะเข้ากรุงเทพแล้วก็เรามาช่วยกันลดโลกร้อนมาใช้พลังงานหารสองกันดีกว่าฮะ
เออ ดีเหมือนกันนะมีนนะ ให้พวิทย์ผลัดกันขับกับหนูไง ปู่จะได้สบายใจอ่ะไม่งั้นไปกรุงเทพทีไรแล้วปู่เป็นห่วงทุกทีเลยอ่ะ
งั้นให้มานาไปด้วยก็ได้นะคะจะได้ใช้พลังงานหารสามเหนื่อยน้อยลงอีกนะคะ
ไม่ต้องเลยมานาทำงานของเธอไป
แต่ พี่วิทย์
ไม่ต้องเลยไปกันเถอะค่ะเสียเวลานะคะไป
โอ้โห ไอ้วิทย์นะไอ้วิทย์ ตามประกบหญิงเนี่ยทิ้งเพื่อนไว้กับวัวเนี่ยนะ ยังไงต่อทีเนี้ยฮะ
ก็ทำตามที่มันสั่งไง ใช้แรงงานเพื่อสานสัมพันธ์กับคนในฟาร์ม เพราะคนที่สั่งอ่ะมันไปสานสัมพันธ์กับเจ้าของฟาร์มแล้วไปทำงาน
หนามยอก ต้องเอาหนามบ่ง
อุ้ยไม่เอาอ่ะพี่